สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่นะครับอ่าวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัวบ้านบวกแยงสันกำแพงเชียงใหม่นะครับพี่น้องครับอ่าบัตรได้มาหลายติดนะครับเนื่องจากติดภารกิจยุ่งครับกระดาษช่วงนี้ แต่วันนี้ก็มาแล้วครับวันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศจะคึกคักขึ้นนะครับ รถวัวก็เริ่มจะนักนะครับ เดี๋ยวอย่างไรผมพาชมงัววันนี้นะครับว่าราคาทางนี้จะเป็นยังไงครับ อ่ะผมมาเปิดตัวฮื้อกับกู้ไม่ลูกครับ มานี่ของไผ่นี่
อันนี้ผมครับผมครับ
เนี่ย ไหนลูกลูกมันตัวไหน ลูกตัวน้อยนี่กะอ่ากู้ไม่ลูกนะครับลูกผู้นะครับผม
ห้าสิบสาม
อ่านี่ครับผม ลูกตัวผู้นะครับนี่แม่มันครับ อ่าแม่มันแม่ขาวครับแม่มันสูงประมาณเมตรสี่สิบนะครับผม เนี่ยกู้แม่ลูกนะครับ
ตัวแดงนั่นห้าสิบเจ็ด
ลูก ครับเนี่ย เท่าไหร่ป่ะเนี่ย
ตัวนี้ห้าสิบสามตัวนี้ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบสามเนาะกู้แม่ลูกกู้นี้เนาะ อ่านี่นะครับแม่ขาวนะครับ
ผู้ซื้อ
ห้าหมื่นสามนะครับ
ผู้ซื้อนะห้าสิบห้า
นี่นะครับแม่มันนี่ลูกมันนะครับผมลูกปูนะครับห้าสิบสามนะครับเนี่ย
ครับ
อ่านี่เหรอ
นี่ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดในลูกมันมีไหน
ลูกตัวนี้
อ่านี่ครับแฮมแฮมแฮมกู้นะครับกู้ไม่ลูกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูแสงมัน ส่องนะครับนี่ครับแม่มันนะครับผม อ่า เนี่ยนี่แม่มันนะครับผมนี่ ลูก อ่าลูกมันตัวแม่นะพ่อนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายลูกมันก่อนเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่ลูกมันตัวนี้ครับ
ดูหมอ
นี่ครับลูกแม่นะครับผมลูกแม่ห้าสิบเท่าไหร่ก็
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนะครับกู้แม่นี้แม่ลูกแม่นะครับอ่ากู้ซื้อนี้เหรอ
ผู้ซื้อนี่ก็ห้าสิบเจ็ด
อ่ากู้ซื้อนี้ก็ห้าสิบเจ็ดนะครับ ตัวละสองหมื่นปลายกะ ตัวละสองหมื่นแปดห้าร้อยนะครับผม นี่ครับงัวสาวนะครับ อ่า พี่น้องที่หางัวสาวอยู่อ่ะหน้าเลี้ยงอยู่นะครับตัวมาถึงสามหมื่นนะครับสองหมื่นแปดห้าร้อย นี่ครับ นี่ครับกู้นี้ห้าสิบเจ็ดนะครับกู้นี้ อ่ะ นี่นะครับคู่สาวนะครับ นี่รู้แม่นก่อนครับ อันนี้แม่นเหรอ ฮะ อ๋อ อ่าของลุงมินี่เนาะ
ครับ
การชุดนี้นี่ลุงอย่างก็
ยาครับ
ลุงจักเบอร์โทรแฮมคำ
เบอร์โทรศูนย์แปดหกเก้าหนึ่งสี่
ศูนย์แปด ครับ
หกเจ็ดเก้าแปด
หกเจ็ดเก้าแปดครับผมขอบคุณครับมันๆครับ
ครับครับ ครับ
อ่ะนี่มาพอ อ่าอีกแฮมกู้ครับอ่านี่กู้แม่ลูกเหมือนกันนะครับ อ่ะ แม่ลูกแม่นะครับผมอ่ะแม่ลูกแม่ อ่าลูกโบดดีครับติดกระทบหน่อยๆนี่ครับแม่สูงประมาณเมตรสี่สิบนะครับผม นี่ครับแม่นะครับผม นี่ลูกมันนะครับผมแม่ลูกแม่นะครับ นี่ครับแม่ลูกแม่ แม่สูงประมาณเมตรสี่สิบนะครับแม่ลูกแม่ ตัวใดก็ครับคู่นี้ ห้าสิบหก ห้าหมื่นหกนะครับเจ้าเปิ้ลมีไหนครับ โอ้ ห้าหมื่นหกตะกี้ เออกู้นี้หกสิบห้านะครับบัจเจห้าสิบหก นี่นี่นี่ นี่กู้นี้หกสิบห้านะครับบัจเจห้าสิบหกนะครับกู้นี้นะครับแม่ลูกหกสิบห้า อ่า
ศูนย์แปดเก้าครับ
อ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวนี่นี่นะครับเจ้าของเปิ้ลนะครับไอ้คมนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
สองหกหก
สองหกหก
แปดสี่หกหก
แปดสี่หกหกครับกู้แม่ลูกแม่นะครับพี่น้องครับน่าเลี้ยงอยู่ครับ
ครับผม
อ่าพี่น้องเพิ่งใจก็สนใจโทรโทรมาหาเปิ้ลนะครับ มาดูตัวมามาต่อรองเอาครับ อ่าผมดูแล้วครับก็โอเคอยู่ครับผม กู้แม่ลูกหกสิบห้ามาต่อรองเอาครับน่าเลี้ยงอยู่ครับแม่ลูกแม่นะครับโบดดี ครับผมมันมานะครับ อ่าอันนี้เปิ้ลเปิ้ลขายไปแล้วนะครับเล่นะครับเอาผมถ่ายให้ชมนะครับ อ่าชาโลเล่แม่งามๆนะครับ แม่สาวหนาๆใหญ่ๆครับขายไปแล้ว นี่ครับ นะ เดี๋ยวขยับเข้ามาตรงไหนครับ มันเป็นแม่เดียวกะ อ่าพี่น้องครับเอามาพออ่าแม่เดียวนะครับเอา แม่เดียวมาดูมาพอเอาอันนี้ตัวไหนครับ
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสองมีกี่ตัวครับตัวนี้แม่เนาะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวสี่หมื่นสอง อ่านี่นะครับมันเป็นแม่เดียวนะครับอ่ะ มาพอครับพี่น้องครับใหญ่อยู่ครับนี่เจ้าของวัวลุงยังก็
คูณ
ลุงพูน
อ่า
อ่าเบอร์เบอร์โทร
ศูนย์ เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
หกสี่แปดห้า
หกสี่แปดห้าครับอ่าพี่น้องสนใจครับ มาดูตัวครับผมมาต่อรองเอาครับถ้าเปิงใจครับผมคุยกันได้นะครับเนาะ ครับขอบคุณครับมันมันครับ
ครับ
อ่ามาพอให้แม่นะครับ อันนี้หืนแล้วได้สองเดือนไป อ่านี่นะครับผมเป็นแม่ขาวนะครับประมาณขาวเม็ดประมาณเม็ดสี่สิบครับประมาณขาวท้ายเม็ดสี่สิบ ครับแล้วนะครับได้สองเดือนไปครับ สามหมื่นแปดเนาะ อ่าเนี่ยครับอ่าราคาห้องอยู่สองไอ้สามหมื่นแปดนะครับ อ่าตัวแรกนะครับนี่ อ่านี่นะครับ อ่ามาพอคู่นี้กู้แม่ลูกเนาะ แม่ลูกแม่นะครับอ่าแม่ลูกแม่นะครับผมเนี่ย เอาขาวครับลูกมันก็ประมาณสักสามเดือนสี่เดือนนะครับ
แม่ทับแล้วครับ
เนี่ยแม่แม่ผสมแล้ว
ครับ
ผสมแล้วผสมตัว
ผสมใบนะครับ
ออกผสมไปกะ อ่าแม่กับประมาณเม็ดสี่สิบครับเม็ดสี่สิบน้อยๆอ่า
ของดี หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ด
อ่า
เนาะหกหมื่นเจ็ดนะครับผสมใบยังลุงไง
นั่นนั่นนั่น
อ่าเนาะพอใบรู้ พอหน้าตารู้ผสมไว้ตัวใด อ๋อผสม
อืมอ๋อเนี่ย
ยัง อ๋อช็อกโกแลตนะครับ
อืม
ช็อกโกแลตครับผสมช็อกโกแลตไว้นะครับแม่นี้นะครับหกสิบแปดเนาะ
อืม
อ่าราคาห้องอยู่นะครับเบิ่งใจต่อรองได้นี่เจ้าของวัวครับนะ
ต่อรองได้
ลุงไอ้ครับผมเบอร์โทรเบอร์เก่าก็
ครับ
อ่าเบอร์โทรเบอร์เก่าเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะครับขอบคุณครับ
อ่า
อันครับ อ่าพี่น้องครับมาพอนี่นะครับผมอ่า เนี่ยครับอ่าลูกผสมนะครับเล่แล้วก็เป็นกัดนะครับผมเนี่ย ตัวไหนครับคู่นี้
สี่สี่สิบแปด
สี่สิบแปดแล้วตัวดำนี่เท่าไหร่ครับเอาเอาคำตัวเนาะ
ก็ก็ก็ตัวเนี้ย
ครับตัวดำนี่
เจ็ดวัน
ตัวดำนี่สามสิบเจ็ด
หรือสาวเจ็ด
อ๋อสาวเจ็ดตัวดำนี่สาวเจ็ดนะครับตัวนี้ตัวนี้สาวปลายสาวน้อยนะครับ อ่าตัวนี้สาวน้อยเป็นคู่นี้สี่หมื่นแปดนะครับ อ่านี่พี่น้องครับคู่นี้สี่หมื่นแปดครับสองตัวนี้ครับผม
อืม
อ่านี่นะครับเออ
ขายไปตัว
หน้าตาดีอยู่ครับผมแองกัสนะครับผมนี่
กัดกันเลย
ดำปื๊ดนะครับกัดกับลูกผสมเล่นะครับผมนี่ นี่ครับเจ้าของเจ้าของครับผม อ่า ป่ายังก็
ฮะ
อ่าชื่อยังก็ครับผม
พล
ป่าพลนะครับป่าพอเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดหนึ่งสองสาม
เจ็ดหนึ่งสองสามนะครับผมอ่าเจ็ดหนึ่งสองสาม เพิ่งใจโทรมาครับมาดูตั๋วต่อรองได้นะครับเนาะ ครับผมโอ้ขอบคุณครับผมมันมันครับ
ครับครับ
อันนี้ครับผมถ่ายควายให้พอดูให้พอตัวหนึ่งครับ ควายปูนะครับผมนี่ ตัวปูนะครับ อ่าอ่านี่อืมเป็นของไอล่าครับคุณว่าเป็นของไอล่าเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์ไว้ให้นะครับผม เนี่ยหมูนี่ก็แม่นของไอล่าครับนี่แม่นนะก็ อ่าอ่ามามามาชมชุดนี้ครับ อ่าเมืองเขานี่ครับผม มีกี่ตัว คู่นี้กะ คู่ไม่ลูกตัวเออตัวเอออันนี้ตัวใดเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้สาวสองนะครับสองหมื่นสองนะครับนี่โลแม่นี้โล อ่าแม่นี้สามสิบสี่นะครับเป็นบามันนะครับผม อ่าเนี่ยแม่นี้สามหมื่นสี่นะครับตัวนี้สาวสอง อ่าตัวนี้ อ่าคู่ไม่ลูกเนาะ อ่าครับคู่ไม่ลูกนะครับผม แม่ลูกแม่นะครับ เนี่ย แม่ลูกแม่นะครับผมบามันนะครับแม่ลูกแม่นะครับลูกมันแดงๆครับ อ่าลูกก็ใหญ่แล้วนะครับผมประมาณสัก สี่ห้าเดือนห้าเดือนหกเดือนแล้วครับเนี่ย ตัวใดครับเก่งเนี่ย หกหมื่นเนาะราคาห้องอยู่เนาะอันนี้เอามาเมื่อกี้เนาะ อ่านี่ครับเจ้าของงัวครับผมอ่าเสียเก้งครับอ่าพี่น้องสนใจโทรมาติดต่อมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันมานะครับ
ครับผม
อ่ามาพอลูกกระทบครับอ่าลูกบาซินครับแม่หูยาวนี่ตัวใด หกหมื่นห้า อ่าห้องอยู่ครับผม
สิบสองเก้าร้อยนี่
เนี่ยแม่หูยาวนี่ครับโบดแดงโบดโบดแข้งขาใหญ่ๆครับอ่ะ เนี่ยครับแม่หูยาวนะครับ อ่าสูงร้อยห้าสิบครับมีครับร้อยห้าสิบขึ้นครับ นี่ครับแม่หูยาวหน้าตาดีๆนะครับ ลูกบาซินนะครับเนี่ย ลูกกระทบกระทบครับกระทบ
ท้องอยู่ครับ
สูงยาวแข้งขาดีโบดดีนะครับผม
พันสองร้อย
แดง พันสองเนาะเขี้ยวสองอยู่นะครับผมงัว งัวห้างดีนะครับ งัวห้างดีอยู่นะครับผมนะ ลูกกระทบนะครับ
ตัวเดียวนะ
อืม อ่าเออจับได้ใบได้นะครับผมหน้าตาดีนะครับ หกหมื่น อ่าครับผมแล้วมีมีกี่ตัวบ้างวันนี้ กู้นี้กะ กู้ไม่ลูกกะ ไม่ลูกนี้ตัวไหน
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดนะครับเนี่ยโอ้ลูกมันขาวโจ๊ะ เอานี่เอาไปกูไม่ลูกอะห้าหมื่นเจ็ดนะครับเอาหนาๆตันๆ เม็ดสี่สิบครับแม่มีสามตัวนี่ครับวันนี้ กู้กู้พุ่นนะ
ผู้นั้นสามสิบเจ็ดครับ
กู้แม่ลูกนี่นะ อ่ากู้แม่ลูกนี่สามหมื่นเจ็ดครับ นี่นะครับลูกแม่นะครับแม่ลูกแม่ครับแม่มันกับเมืองเมืองเขานี่ครับนี่ สามหมื่นเจ็ดครับผม พี่น้องสนใจครับโทรมาครับนี่ครับ ไอ้น้อยเฮาครับป่าน้อยเฮานี่ครับผมเปิงใจโทรมาต่อรองเอาขอบคุณครับผมมันๆครับ ยังอ่ะ เอามาพ่อ
ปลายหก
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้สามสิบปลายครับ
กู้นี้กะ
กูนี่หกสิบปลาย
อ๋อมันมันมันเป็นสาวน้อยเนาะ
ครับ
อ่าสาวน้อยนะครับพี่น้องครับนะ
หกสิบแปด
เนื้อตัวดีครับเนื้อตัวดีหนังหนาดีอยู่ครับ ท้ายกับประมาณสักเม็ดเม็ดสามสิบเม็ดสามไปเม็ดสามสิบกู้นี้กู้นี้หกสิบแปดเนาะ อ่ากู้นี้ราคาขายครับหกสิบแปดตัวตัวตัวนี้ตกตัวไหน
สามสิบแปด
สามสิบแปดตัวนั้นสามสิบเนาะ
ตัวนั้น
ประมาณสามสิบ
ถ้าโอ้แยกตัวตัวนั้นสามสิบสอง
อ๋อตัวนั้นสามสิบสามครับอู้ถึงแยกเนาะครับเนาะ อ่าเนี่ย กู้นี้หกสิบแปดนะครับผมนี่ นี่ อ่าเนื้อหนังดีครับเนื้อตัวใช้ได้อยู่นี่ นี่ครับนี่ ครับ อ๋อได้ครับได้ครับอ่าเนี่ยครับนี่ โยกย้าย นี่ครับหกสิบปลายครับหกสิบแปด ราคาขายครับ อ่าสามสิบปลายครับสามสิบปลายเหมือนกันครับตัวนี้ปลายแก่ครับตัวนั้นปลายนุ่มๆนี่ครับอ้าวเจ้าของงัวครับ ป่าพงครับพี่น้องเฮาเปิงใจโทรมาครับ
เดิมเบอร์
มาต่อรองเอา
เบอร์เดิมนะ
อ่าเบอร์เดิมครับผมอืมนะครับผม อ่าขอบคุณครับวันนี้
ครับผม
อ่าบรรยากาศก็ งัวอ่าเข้ามานักอยู่นะครับรถนักอยู่ วันนี้ฝนมันมาตกนะครับ คึกคืนอยู่ครับเดี๋ยวจะพยายาม อ่าดูขึ้นราคาครับผม
ครับ
ลุงคิดได้มาแล้ว
ครับ
ขอบคุณครับผม มันมันครับเนี่ย
สี่สิบสี่สิบสี่
ครับ อ่ามาพอกู้ไม่ลูกครับผมเล่ครับ อันนี้ครับกู้ไม่ลูกเล่นะครับผมนี่ ลูกตัวแม่นะครับผมอ่ากู้แม่ลูกเล่ ลูกตัวแม่นะครับห้าสิบสามนะป่า ห้าหมื่นสาม ห้าหมื่นสามเนาะ ครับกู้แม่ลูกเล่นะครับแม่ลูกแม่นะครับแม่ก็สูงประมาณเมตรสี่สิบครับขึ้นอ่าห้าหมื่นสามเนาะกู้แรกนี่กู้แรกนะครับผม นี่เหรอป่ามันวะ อ่า
ไม่ซื้อนี่
อ่าเนี่ยเนี่ย
ไม่ซื้อนี่
อ่าครับผมนะฮะมาชุบนี้นะครับอ่าเนี่ยแม่ซื้อนี้สองหมื่นเจ็ดนะครับพี่น้องครับแม่สาวนะครับสองหมื่นเจ็ด อ่าท้ายกับสูงประมาณเมตรสามสิบถึงเมตรสามสิบห้าครับผม สองหมื่นเจ็ดมาถึงสามหมื่นนะครับนี่เหรอป่ะ อ่าแม่นี้ครับ
ห้าสิบปลายพูดลูก
อ่า อ๋อลูกมันไปเอา นะครับแม่ลูกนะครับ โอ้ไปเพื่ออ่ะถ่ายลูกมันนะครับผมนี่ลูกมันมาเพ่ นี่นี่ลูกมันครับเนี่ย เนี่ยโอ้ลูกมันหนาดีครับผมเนี่ยตึกดีขนาดครับปุ่นนะเตียวไปพูดแล้วครับลูกเหมาะขนาด แม่มันไม่เพนะครับ อ่ะแม่มัน แม่มันมีเพครับ อ่ากู้กู้นี้นะครับแม่มันกู้นี้ตัวไหนครับป๋า พอขายแล้วอ่าขายแล้วครับผม เนี่ยเอากู้นี้เหรอ กู้นี้ก็ขายแล้วโอ้วันนี้เจ๊หมานครับ เจ๊ขายหมดแล้วครับผมเนี่ย อืมอ่ามีบอกอ่าที่บ้านอาจจะมีอยู่เปิงใจโทรมาหาเจ๊นะครับผมอ่าโทรมาถามเจ๊นะครับผมพี่น้องอ๋อที่บ้านจะมีอยู่เนาะเจ๊เนาะ ครับผมขอบคุณครับผม อ่าไปทางใดอ่ะพูดน้องแม่สื่อมใจกะ กู้เรียนนี่ตัวไหนก็
โอ้ลูกน้องแม่สืบมาลามนี่มีไหน
พูดกันมันเนาะ ไหนฮั่น
มันหมดสองข้าวโพดนะครับ
นี่เจเล่น้อยนี่ตัวไหน เจเล่น้อยนี่ตัวไหนนี่หมูนี่
สองหมื่นปลายครับอันนั้นหมื่นปลายครับ
อ๋ออันนี้หมื่นปลายนี่สองหมื่นปลายนะครับอันนี้งัวของเจนะครับถ่ายเฮ้ออ่าพี่น้องสนใจก็โทรหานะครับผม อ่าเบิ่งใจกันต่อรองเอา มีไหนอาหารป่ะ อ่าซอพองัวนะครับ <laughs> งัวเจงัวซื้อ ครับ อ่านะครับพี่น้องครับฝั่งนี้จะเป็นงัวอ่างัวนมครับที่เปิ้นขายเนื้อกันนะครับนี่ ลักษณะนี้นะครับ มาขายเนื้อครับผมถ่ายให้ชมคร่าวๆนะครับ อ่า ราคาก็ตามเนื้อนะครับตามโครงนะครับ เนี่ยครับลักษณะนี้นะครับพี่น้องครับ แต่แต่ผมจะมาถามราคาเปิ้นนะครับนะ ราคาเขาก็อ่านตามเนื้อครับพี่น้องครับเนี่ย ชมบรรยากาศนะครับฝั่งนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวอี้นะครับผม เป็นราคางัวเนื้อนะครับ อ่าตัวละสามหมื่นปลายนะครับอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับผมสามหมื่นปลาย น้องครับพี่น้องเนาะ เนี่ย อืม ครับนี่ อ๋อสามตัวครับแม่แม่แดงนี้ตัวไหนครับเนี่ย สาวแดงน้อยนี่ตัวไหนครับ สองหมื่นหกนะครับอ่าสาวแดงน้อยนี่สองหมื่นหกนะครับพี่น้องครับ อ่าบามันลูกผสมนะครับอ่าเม็ดประมาณเม็ดสามห้าถึงเม็ดสามสิบท้ายมันครับสาวนะครับ ตัวแรกนะครับสองหมื่นหกอ่ามาตัวนี้เนาะครับผม อ๋อตัวนี้ขายแล้วเนาะอ๋อตัวนี้ขึ้นขายไปแล้วครับอ่ะสองหมื่นปลายครับสองหมื่นปลายมาถึงมาถึงสามหมื่นนะครับงัวลักษณะนี้ อ่าราคากับพอฟังพอเลี้ยงนะครับอ่าเนี่ยแม่แม่ดำนี้นะครับ
นางสี่สิบปลายครับ
แม่ดำนี่สี่สิบปลายมันมันมีลูกอะ
ลูกตัวผู้ครับ
อ๋อลูกตัวนั้นกะ ลูกตัวปูเนาะครับเนาะ อ่าแม่ดำนี่สี่สิบปลายนะครับผมนี่ นี่ครับแม่ดำนะครับนี่ลูกมัน แม่ลูกนะครับสี่สิบปลายแล้วคู่คู่นี้แล้วครับ คู่นี้สาวปลายนะครับอ๋ออ๋ออ๋อแม่ลูกแม่ ลูกแม่ครับสาวเก้าเกิงเนี่ยครับเนี่ย อ่าแม่มันนะครับผมเป็นลูกผสมนะครับอ่าเนี่ย อ่าอันนี้สี่สิบปลายสี่สิบเท่าไหร่ก็ครับแม่ดำกับลูกมัน
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองนี่ครับ อ่านี่ครับเจ้าของงัวเพื่อนครับผม
ครับผม
อ่าปลายังก็ครับ
สี่ครับ
อ่าเสร็จอ่าเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สองหกห้าครับ
สองหกห้า
หกหกเจ็ดหกครับ
หกหกเจ็ดหกนะครับผม
ครับผม
โทรมาแม่ดำนี้นะครับเนาะโทรมาดำเลยแม่ข่าวนั้นนะครับผม
ครับผม
ผมครับ
อ่า อ่าชื่อครับผม
ชื่อบุญครับ
อ่าป่าบุญนะครับผมโทรเบอร์โทรครับ
ครับ ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
เก้าหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
เจ็ดสามเจ็ดแปดครับ
เจ็ดสามเจ็ดแปดครับ
ครับผม
พี่น้องสนใจเปิงใจโทรมาครับนี่นะครับเจ้านี้จะคู่นี้นะครับ อ่าคู่ข่าวนี้นะครับผมอืม เนี่ยครับบรรยากาศอ่าขอบคุณนะครับผม
ครับผมระบูดำขายละ
อ๋อกู้ดำขายแล้วนะครับเนาะมันๆครับผม
สนใจไหม
ครับ อ่าครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผมวันนี้อ่าผมก็มาประมาณถึงตลาดประมาณเจ็ดโมงครับ งัวกับพอมีซื้อขายกันได้นะครับราคากับพอฟังอยู่ครับเปิงใจก็มาต่อรองเอาครับผม อ่านี่นะครับบรรยากาศ อ่าผมก็ถ่ายขึ้นมาหมดแล้วครับส่วนงัวเนื้อนะเราจะผมไม่ค่อยได้ถามนะครับงัวที่ขายเนื้อนะครับ อ่านะครับผมเนี่ย บรรยากาศนะครับ ขายให้พี่น้องได้ชมกันหมดแล้วนะครับผมนี่ อ่าก็ คึกคักขึ้นมาครับ อ่ารถก็มาเยอะงัวก็เข้ามานัก อ่า อ่า อันนี้นะครับแม่เล่สาวงามนี่สี่หมื่นปลายครับสี่หมื่นปลายนะครับอ่าป่าพงนะครับเพิ่นบอกขึ้นมาถ่าย คือกรรมนะครับแม่นี้นะครับสี่หมื่นปลายนะครับปลายก็ได้ผมกับบะฮูนะครับ อ่าป่าพงนะครับอ่าพี่น้องครับนี่เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรเพิ่นไว้นะครับก็โทรมาต่อรองเอาครับโทรมาหาเอาครับว่าตาใดแต่ ก็มาต่อรองเพิ่นเอานะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับผมนี่ นี่ครับพี่น้องครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องผมขอฝากคลิปไว้แต่อีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม อ่า อ่าว่ากันฝากกันวันเสาร์นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ